แกงเปรอะหน่อไม้เห็ดรวม แกงเปรอะหน่อไม้เห็ดรวม นี่ เห็ดหลากหลายชนิดที่เฮาเก็บมาเนาะ เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดมันปู เห็ดกอ เห็ดนาแล เห็ดแดง เห็ดเผิ้งเกาลัด สุดยอดไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า มีอะไรเห็ดหนังไก่พุ่นมั้ง ถ้าจำบ่ผิด เห็ดหนังไก่สองดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ตาแซ่บบ่จ้ะ ใส่บวบนำเนาะ บวบฝรั่ง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวหันกล้องไปให้ดู <laughs> นี่พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นหยังบ่คะ มื้อนี้เห็นนี่ เห็ดรวมของเฮา เห็ด มีเห็ดมันปู เห็ดมันปู แล้วก็เห็ดแดงอะแม่จ๋า เห็ดนาแล เห็ดแดง แล้วก็เห็ดเผิ้งหวาน แล้วก็เห็ดเผิ้งเกาลัดของเฮาเนาะจ้ะเนาะ มีหลายเห็ดพ่อแม่พี่น้องจ๋า แพทย์สิมาแกงเปรอะหน่อไม้นี่จ้ะ หน่อไม้ แล้วก็ผักอีตู่ ต้นหอม แล้วก็นี่ ตะไคร้กับพริกสดเนาะ แล้วก็นี่ น้ำยานางของเราใส่ลงไปเลย น้ำยานางใส่ลงไปเลย แล้วก็ข้าวเบียร์ ดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่หลับบ่นอน มาแกงหน่อไม้สู่พ่อแม่พี่น้องกิน ข้าวเบียร์ของเรา กับพริกแกงเนาะ ก็มีต้นหอม ข้าวเบียร์ก็เอาเป็นข้าวเหนียวแช่เด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเหนียวเฮานี่ล่ะ แล้วเฮาก็แช่ไว้ให้มันอันนี้ แล้วก็มาตำให้มันละเอียด ตำกับพริกแกง พริกแกงก็มีต้น มีหอมแดงกับอันพริกแห้งเด้อจ้ะเด้อ แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องผู้ใดมักพริกแห้งพริกสดจ้ะ สูตรเก่าดั้งเดิมของ MADAM HED MUSHROOM นี่ล่ะ แล้วก็กินเป็นอยู่แต่แค่นี้ล่ะจ้ะ MADAM HED เนาะ แนวใดละมักแล้วก็แกงอยู่หั่นล่ะ แกงน้ำข้นๆ กินเลยมื้อนี้ กว่าสิได้เข้าบ้านกว่าสิได้มาเฮ็ดกับข้าวพ่อแม่พี่น้อง อันฮู้บ่จักทุ่มแล้วตอนนี้นี่4 ทุ่มแล้วเด้นี่ ก็คอมเมนต์สิบ่ค่อยได้ตอบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้ตอบช่วงนี้บ่ได้ตอบเลยเอาไหลหัวใจไปก่อนเนาะ คิดนำมีได้พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องก็สิว่าเอ๊ะมาดามเราคือบ่ตอบคอมเมนต์บ่แม่นว่าบ่อยากตอบเด้อพี่น้องมันบ่ว่างจ้ะมันยาก เลิกงานแล้วก็ไปหาถ่ายคลิปถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็มาตัดต่อคลิป ตัดต่อคลิปใส่เทกับข้าวกับน้ำเข้าบ้านก็ ทุ่มกว่า2 ทุ่มแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ แคปเอารูปดิสวยๆกัน เดี๋ยวสิแคปเอารูป แกงหน่อไม้ มาดามเราก็ตั้งเป็นดอกพี่น้องเรามาเฮ็ด ที่แพทคนๆนี่แพทย่านข้าวเบียร์มันอันนี้เด้อพี่น้อง ข้าวเบียร์มันสิจับกันเป็นก้อนย่าน ก็เลยต้องคนเฮาก็สิใส่พริกกับตะไคร้ลงไปเลยเด้อจ้ะเด้อพริกลูกโดดจ้ะ พริกลูกโดด แล้วก็หน่อไม้ของเราหน่อไม้ เป็นถุงนี่แหละเอามาหั่นหั่นเอาเว้ยมีอันหนึ่งพันได้หั่นพ่อแม่พี่น้องไปหั่นก่อนเด้อ อุ้ยนะ เห็นบ่ข้าวเบียร์มันนอนก้นเราต้องค่อย ค่อยคนเด้อพี่น้อง สิเอียงหม้อให้เบิ่ง สีสัน มาบัดนี้สิพามาใส่เห็ดเลยเด้อเห็ดของเฮานี่ เห็ดมันปูที่เก็บมาล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดมันปูใส่ลงไปเลยเป็นดอกๆเลย โอ้ เสร็จละ แล้วก็นี่เห็ดกอ เห็ดหน้าแหล่เนาะพ่อพี่น้อง นี่ ก็เห็ดนี่ เห็ดตำหมาก เห็ดแดงของเฮา ดอกใหญ่เฮาก็สิหั่น ดอกมันแข็งงามงามพี่น้อง แต่ว่าพุ้นน่ะ มันก็เป็นแมงอยู่ซั่นล่ะ ดอกนี่ก็เป็นแมงเบิ่ง เนี่ย พุ้นน่ะ เบิ่งแมงกินเพิ่น กินได้คือเก่าน่ะพี่น้อง แกงรวมกันไปเลย เห็ดรวม แล้วนี่เห็ดเผิ้งหวาน เก็บมาหลายมื้อแล้วก็สิเป็นสภาพนี่แหละพี่น้อง สดๆ ใหม่ๆ เก็บมาบ่ทันได้แกงเลย คันสดๆ ใหม่ๆ เก็บมาก็สิเป็นลักษณะนี้ แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่แล้วก็นี่เห็ดเผิ้งเกาลัดใส่ไปเป็นดอกเลย นี่ เห็ดเผิ้งเกาลัดของเรา เห็ดเผิ้งหวาน ถ้าบ่ใหญ่ก็ใส่ไปเป็นดอกไปเลย เผิ้งหวาน พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง หม้อมันไปถืกกัน อลูมิเนียมมันไปถืกหม้อมันฮ้อน แป๊บตกใจเบิด เห็นบ่ ข้าวเบียร์นอนก้น แกงน้ำข้นๆ กินเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวน้ำเห็ดมันก็ออก ก็แซ่บเด้ ใส่ต่อเห็ดเผิ้งหวาน มื้อนั้นก็นึ่งไปกินป่า มาลางเทื่อคาแต่ยากบ่ได้เฮ็ดกิน เบิ่งพี่น้อง โอ้ย กินบ่ได้นะนี่ แมงคักแมงแหน่ แมงโพด เอาถิ่ม ดอกน้อยๆสิใส่เบิดเลยนี่ อันเห็ดเผิ้งเกาลัดนี่ แมงมากมาก มอด คล้ายๆว่าอันเขาเอิ้นอิหยัง บ่แม่นมอด ไอ้แมงเสี้ยนดินบ่ เพิ่นมักคักแท้เด้อพี่น้องจ๋า เบิ่งเห็ดเผิ้งหวานดอกนี่ ใหญ่หลาย ต้องหั่นคือเก่า มาคนเลยบัดนี้ คนคักคนแน่พี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ น้ำเห็ดเริ่มออกแล้วพ่อแม่พี่น้อง พู้น น้ำข้นข้น แกงเห็ดรวมจ้า แกงเห็ดรวมพ่อแม่พี่น้อง มา เดี๋ยวให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง เรากำลังอันนี้ กำลังฟด กำลังฟด เดี๋ยวเราใส่นี่ เดี๋ยวแพทย์สิเอาบวบฝรั่งมาใส่นำเด้อจ้ะเด้อ ปุ๊บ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 แล้ว หอมพ่อแม่พี่น้อง คน คน คนแห้ง เดี๋ยวเรามาปรุงกันเนาะ มาปรุงรสกันเลย น้ำตาลจ้า เกลือนิดหน่อย เพราะเกลือเวลาเราตำอันพริกแกงเราก็ใส่ลงไปแล้วเนาะ เกลือนิดหน่อยนะจ๊ะ ชูรส ชูรส เพิ่นบ่อยากใส่หลายเลย ย้านพ่อแม่พี่น้องตกใจ นี่จ้ะ ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งเนาะ <laughs> ใส่หน่อยนัวหลาย ใส่หลายนัวหลาย เพราะว่าแพทเป็นคนกินชูรสนะพี่น้อง ถ้าบ่ใส่มันก็บ่แซ่บ พ่อแม่พี่น้องบางคนถ้าบ่มักชูรสก็ข้ามนะจ๊ะ ข้ามนี่หมายถึงตัดออกไป ตัดชูรสไป บ่แม่นให้ข้าม อันนี้ไปจากแพทบ่แม่นเด้อ <laughs> ให้ใส่อย่างอื่นแทนจ้ะ คือว่าปิดตาตอนใส่ชูรสนั่นแหละ แล้วก็ปลาร้าของเรา โอ้ย ปลาร้าก็สิเบิดแล้ว เบิดแล้วเนี่ย ใส่สองยี่ห้อเลย ปลาร้าก็ได้ นี่ข้นก็จะแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย สุดยอดความแซ่บแล้วแพทว่า เห็ดหลายๆ ชนิดซะละ ป่าจากธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวให้เป็นสุกจักหน่อย เฮาค่อยมาใส่บวบ แล้วเฮาค่อยมาซิมกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ให้ลาวเดือดก่อน ได้ยินเสียงเดือดบ่พ่อแม่พี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัยจ้ะ ได้ยินเสียงเดือดไหมคะ คนเอาตายว่ามาดามเจ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตาแซ่บคัก ขออนุญาตชิมนิดนึงเด้อ แซ่บสุดยอด ใส่น้ำปลาอีกหน่อยนึง ปลาร้าอีกหน่อยนึง ได้เลย ซิมหน่อยๆ บ่ซิมหลายดอกพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหยัง สินอนแล้ว พรุ่งนี้ค่อยกิน สิเอาไปกินป่าจ้ะ ที่แกงหลายๆ นี่ แกงแซ่บๆ นี่ สิเอาไปกินป่า มา เฮาสิมาใส่บวบกันเลยเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง พี่จอยเอามาให้จากอันผู้สะใภ้ลาวหั่นล่ะ เดี๋ยวใส่ตัวเก่านี่ก่อนเนาะ โอ้ย ขากล้องปีนหน้าปีนหลังเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วแบตเบิด มันมีปัญหาเนาะ อย่าปีนหน้าปีนหลังนะ ขากล้อง <laughs> แล้วไฟแดงแผลบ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  แล้วว่าข่อยเบิดแล้ว ข่อยเบิดแล้ว ข่อยเบิดแล้ว <laughs> บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเอามือถือเอาก็ได้เนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ใกล้สิเสร็จแล้วล่ะ เสร็จแล้ว เอาบวบใส่นิดหน่อย เอามาใส่อีกจักหน่อยก่อน ยุ่งสั่นละก่อนเจ้า อย่าฟ้าวนี่ ไฟแดงแมบๆ อยู่ สงสัยอยากได้ขาใหม่ จ้า ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่บวบเสร็จเรียบร้อยแล้ว อีกจักหน่อยก็ปรุงได้แล้วจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ตาแซ่บบ่คะ ตาแซ่บบ่คะ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ แกงเปอะหน่อไม้เห็ดรวม แกงเปอะหน่อไม้เห็ดรวม นี่ เห็ดหลากหลายชนิดที่เฮาเก็บมาเนาะ เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดมันปู เห็ดกอ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดแดง เห็ดเผิ้งเกาลัด สุดยอดไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า มีอะไรเห็ดหนังไก่พุ้นมั้ง ถ้าจำบ่ผิด เห็ดหนังไก่สองดอกเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ตาแซ่บบ่จ้ะ ใส่บวบนำเนาะ บวบฝรั่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แพทก็สิใส่ใบแมงลักนี่จ้ะ ใบแมงลักกับต้นหอมของเฮาเลยเนาะ นี่จ้า เรียบร้อย แกงหม้อนี่ แซ่บสุดยอดอะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บสุดยอดเลยจ้ะ จ้ะ มา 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 เอาถ้วยมา ตักข้าวมากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สุดยอดความแซ่บละจ้ะ คลิปนี้แพทก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์เด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็ดธรรมชาติจากเดนมาร์กเก็บมาแล้วก็มาแกงสู่กันกินเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนปลอดภัยจากโควิดเด้อจ้ะเด้อ ปลอดภัยสู่ผู้สู่คนจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ พุ้นน่ะ กำลังฟดปกๆๆๆ อยู่เนาะ พี่น้องจ๋า สุดยอดความแซ่บละจ้า บ๊ายบายค่ะ ไปละจ้า